กราบสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PNP Channel ช่องทางการพยากรณ์ตามตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณในคลิปนี้ขอทำนายท่านที่เกิด ในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ และท่านที่ผูกดวงแล้ว ได้ลัคนาราศีมังกรสำหรับการทำนายดวงชะตาการเงินเดือนเมษายน 2568 นี้มีย้ายดาวราศีทั้งหมด 3 ดวงดาวดาวดวงแรกได้แก่ดาวอังคารยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 1 ดาวดวงที่ 2 ได้แก่ดาวพุธจะยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 11 และดาวดวงที่ 3 ได้แก่ดาวพระอาทิตย์จะยกย้ายเข้า ราศีเมษในวันที่ 14 อัน ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรขอเชิญทุกท่านรับชมการพยากรณ์ดวงชะตากันครับแต่ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งแรกรบกวนกรุณากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอรับ สำหรับเดือนเมษายน 2568 นี้ท่านที่เกิดในราศีมังกรดาวราหูเป็นดาวการเงินของท่านเดือนนี้สถิตอยู่ราศีมีนและอยู่รวมกับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดบอกถึงพลังอุดมสมบูรณ์การเที่ยวเตร่มีเวลาแห่งความสำราญในชีวิตและได้พลังงานบวกดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวสถิตอยู่ราศีกุมภายใต้ภพการเงินมีเงินที่ได้จากความสำเร็จจากความเพียรความเหน็ดเหนื่อยความอดทนและได้รับพลังบวกได้ลาภจากหุ้นส่วนคู่ครองเมื่อดาวอังคารซึ่งเป็นดาวโชคลาภได้ย้ายเข้าราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็นนิจภายใต้ภพปัตตนิ มันทำให้ชื่นใจบ้างไม่มากนักจึงขอทำนายโดยสรุปว่าเดือนนี้ภาวะการเงินของชาวมังกรมาหลายช่องทางอาทิเช่นเส้นเงินที่เพื่อนที่กู้ยืมไปได้คืนมาเส้นเงิน ที่ได้จากความเพียรความเหน็ดเหนื่อยและจากธุรกิจเทาๆและช่วงวันที่1ราศีมังกร จะได้ลาภลอยเล็กๆพอชื่นใจแต่กระนั้นการจ่ายเงินออกไปก็มีหลายช่องทางเช่นกันเช่นค่าบ้านค่ารถค่าประกันเบี้ยประกันชีวิตอาจมีเพื่อนหรือญาติสนิทของยืมเงินอย่างไรก็ตามเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ชาวมังกรการเงินดีกว่าหลายราศีขอให้สุขสมหวังทุกประการครับ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง PNP ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด